อ่าสวัสดีค่ะปสามวันนี้นะคะเราจะมาทบทวนสระกันนะเรื่องของเรื่องก็คือนักเรียนจะต้องรู้ว่าสระตัวไหนเนี่ยออกเสียงสั้นสระตัวไหนออกเสียงยาวนะคะอ้าวมาดูนะ คุณครูยกตัวอย่างสระก็คือ เริ่มจากเสียงสระ
อะ
อาสระ
อา
สระ
อี
สระ
อี อือ อือ อู อู เอ เอ แอ แอ โอ โอ อ อ เอ เอ
โหนักเรียนของครูเก่งที่สุดเลยอ้าวทีนี้นะคะ เสียงที่ออกไปเมื่อกี้เนี่ยที่ครูชี้ตัวแรกกับตัวที่สองเนี่ยการออกเสียงเนี่ยเหมือนหรือต่างกันคะ
ต่างกันค่ะ
ไม่เหมือนกันรูปของมันก็
ไม่
ไม่เหมือนกัน เสียงของมันก็
ไม่เหมือนกัน
อ้าวเสียงอะกับเสียงอาทำไมไม่เหมือนกัน
เสียงอะออกสั้นกว่าค่ะ
อ๋อเสียงอาออกสั้นกว่าออกยังไงสั้นออกยังไงไหนออกออกหน่อยอะไรนะ
อะ
ตุ๊โต
อะ
อีฟ
อะ
เลิฟ
อะ
ปิ๊กอ่าเก่งมากเลยนักเรียนของครูเก่งที่สุดเลยนะคะอ้าวทีนี้เราออกเสียงสระอะสระอาสระอาเสียงมันจะสั้นส่วนสระอาเนี่ยเป็นสระเสียงยาวนะคะอ่าทีนี้จำไว้เลยนะคะ เวลาเราไปประสมเป็นคำเวลาเราออกเสียงมันก็จะมีทั้งเสียงสั้นและเสียงยาว ยกตัวอย่างเช่นคุณครูจะใส่ตรงนี้เป็นจอจานอ่ามันก็จะออกเสียงว่า
จออะจะ
อ่าตรงนี้ถ้าใส่จอจานด้วยก็จะเป็น
จออาจา
อ่าตรงนี้ถ้าใส่จอจานด้วยก็จะเป็น
จออีจี
จออีจีนะคะต่อไป ตรงนี้ก็เป็น
จออีจี
จออีจีก็จะเป็นสระเสียงออกเสียงสั้นเสียงยาวเสียงสั้นเสียงยาว ซึ่งมีทั้งหมดเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบแปดรูปสิบแปดเสียงนะคะ ซึ่งมันจะเป็นเสียงคู่กัน สั้นยาวสั้นยาวสั้นยาวเอาทุกคนออกเสียงพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบนะคะ
จะ
อะ
อะอาอี อี อือ อือ อู อู เอ เอ แอ แอ โอ โอ อ อ เอ เออ
อ่า นักเรียนต้องไปท่องทั้งหมดนี้ให้จำนะคะ เพื่อที่จะเราจะฝึกเขียนคำในคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็ไปทบทวนในหนังสือเรียนภาษาพาทีของชั้นป สาม ในหน้า สิบเอ็ด นะ หน้า สิบเอ็ด นักเรียนไปเปิดเลย เดี๋ยวหลังจากดูคลิปของครูเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนไปเปิดอ่านในหน้า สิบเอ็ด ในภาษาพาที โอเคนะคะ
โอเคค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ